บทที่9พุทธานุสติอิติปิโสพระควาธรรสัมมาสัสมพุทโทวิวชัยละสัม,มนโนส,สุปะโรลโล,ลกาวิทูลอนุตรโรปุริสธรรมาสารทัทธาเทวมนุษสานังพุทโธพาาระควันติบททีมม่10ธรรมานุสติสวากาโตพระวตาธรรมโอสันทิโกอากาลิโกอิสปสิโกปัญายโกปจ,จตังเวทิตาโพวิมุตติบทที่สิบเอ็ดสังขานุสติสุชูปฏิปโนพระวโตาวสาวกสังโฆสุติป สุปฏิปนโนภควาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปนโนภควาโตสาวกสังโฆยายาปฏิปนโนภควาโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปนโนภควาโตสาวกสังโฆยาติทางจตาริปุรสสายุคานิยถาบุสสักุลาเอสสะภควาโตสาวกสังโฆอาหูนายโยปาหูนายโยทักขินายโยอัญเชลีกาลัญโยอนุตรังปุริยเขตังโลกัสสติบทที่สิบสองสักกตาวาสักกตาวาพุทธะตนังโอสถังอุตตมังวะรังหิตังเทวะมะ อุสาสนังพุทธเตชนณะโสธินังโสธินานาสันตุปทาวาทสัพเพทุกขาอุปะสเมนตุเตสกตวาธารรมระตนังโอสถังอุตมังวรังปริธาหุปะสามานังธรรม,มเตชนนะโสธินานาสันตุปทวาสาพัพเพโยพยาปุ ภูปะสเมนตุเตสกตวะสะขังระตะนังโอสถังอุตมังวรังอาหูนยังปางหูนยังสังฆเตชนะโสทินังนัสันตุปัทวาสะเพโคราภูปะสเมนตุเตบทที่13บสาคถาภชินคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสาวาสาวาหะนัง สตุสัจจะสพังุระสังเยปิวิงสุนารานาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทธวีสวตินายกาสภพปติติตาไมหังมัทธเกเต,เตมุนิสมุนิสาราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโทธธรม ทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะกุนากาโรโหะทาเยเมอ,อนุรุโธสาริบุตโตจัทคิเนโกทันโยปิธิภาคสมิงโมคลาโนจะวามะเกทัทคิเนสวานไมหังอาสูงนานันทะราหิรา,รากัสโปจะมหานาโร อาภาอุภาสุวามะโสตะเกเกสโกเกสโตปฏิภาคัสมิงสุวิโยวาปพังกโรนิสินโนเศริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุขาวกุมาระกัสโรมทโรมะเหสีจิตะวาทโกโสไม่หังวาทเนีนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุโนองคุริมาโลจะอุปาลีนันทะสีวลีเทลาปัจจะอิเมชาตานรา,าเทติละกามามะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวากาเอตาสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนระสาชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเกสุ สันทิตาราตะนังปุริโตอาสิภะคิเนมันเมตะสุตะกังทัชทัชัดคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลุมาละกังขัตโทขัตทะมูระปะริตตจจะอาภาณพิยะสุตกังอาเก อากาเสชนะนางชัทนางอาสิเสสาวปาการสันทิตาชินานานาวระสังยุตาสัตตปาการะลังกตาวาตาปิตาทิสัญญาชาตาภาริภาหิรันมัตตุปัตถวาอเสสาวินายาวินายังยันต ah ุอนันตชิตต ชินะเตเชาสาวะสตโตเมสะกิจเจนะสัทาสัมพุทธปัญชเรชานะปัจชระมัตชิหิวิหารันตังมหิตะเลสถาปาเลนตุมังสะเพเตมหาปุริสาลาภาสาสภาอิเจเว เจวะมันโตสุสุขตโตรักสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตตตรายยสัทธรมานุภาเว,าาวานะปาลิโตโจอรามิชินปปจะเตติ